ไป ดูความเนียนนะ จะเนียนหรือเปล่า ว้าว ทุกคน น้ำกรดมีส่วน แต่หวานคิดว่าถ้วยน่าจะมีส่วนมากกว่า ถ้าถ้วยสะอาดยังไงก้นเราก็สวย ถ้าถ้วยสะอาดยังไงก้นเราก็สวย ก้นยางก็สวยไม่ใช่ก้นเรา ทุกคน มีเพื่อนๆถามมาเนาะ ทำไมต้องห้อยผ้าเนี่ย ทำไมต้องห้อยผ้า นี่เป็นผ้าเศษเราเอาไว้ทำความสะอาดมีดนะคะทุกคน นี่นะคะ ห้อยทำไมนี่แหละ คือห้อยทำไมเนาะทุกคน นี่นะคะ ไปค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ตี 5:30นะทุกคน ขออนุญาตเอานี้ออกก่อน เก็บมาได้ปะ เสียเวลาเนาะ จะได้ตัด เปลือกนิ่ม ไปค่ะ วันนี้เสร็จเร็วมากเลย เมื่อวานเสร็จ6 โมงครึ่ง วันนี้ ตี 5:30เรียบร้อย เก็บไฟเลยค่ะ ไปนอนพักสัก 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน ไปค่ะ